สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บ Gadzbox ดอท คอม นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆ กับเจ้ารองเท้า Nike Go FlyEase นะครับ ตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าผมสนใจมาเป็นปีแล้ว มันเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยประมาณกุมภาปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่ออกมาขายอีกเลย แล้วก็เป็นฮอตฮิตในวงการ resale มากใน StockX เนี่ยราคาขึ้นไปไกลมาก เป็นคู่ละเป็นหมื่นเลย จากราคาป้ายประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนึกออกไหมฮะ แล้วอยู่ๆ Nike ก็มา restock ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสได้กดในเว็บ Nike นะครับก็เห็นว่ามีเข้าไทยด้วย ไม่แน่ใจว่ามีกี่คู่มีกี่สีนะฮะ ก็เลยกดมาเป็นสีที่ถูกใจมากคือสีน้ำเงินนะครับผม ไซส์ก็ก็เขาเรียก true to size ก็คือตรงไซส์ที่คุณใส่ของ Nike อยู่แล้ว ถ้าคุณใส่เบอร์สิบ ก็คือ สิบ แน่นอนอะไรเงี้ยฮะ ก็โอเคนะครับ ที่ถูกใจเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่สวมใส่ง่าย แล้วก็เหมาะกับเมืองไทยทำไมถึงบอกว่าเหมาะกับเมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยเราชอบถอดรองเท้ากันบ่อยๆ ไปไหนไปที่ไหนก็ชอบถอดรองเท้า และการสวมเข้าสวมออกเนี่ยในรองเท้าบางรุ่น ก็อย่างเช่นพวกผูกเชือกเนี่ยก็ต้องนั่งผูกเชือกใหม่ หรือเราผูกหลวมไปก็เดินลำบาก หรือบางรุ่นที่มันใส่ยาก แล้วต้องมีการใส่อะไรเงี้ยก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็จะมาช่วยในการถอดเข้าถอดออก คือเวลาเราถอดออกเนี่ยแล้วก็เอาขาดันแล้วก็กดปึ๊กขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วพอเวลาเราจะใส่เข้าก็คือเอาขาสวมเข้าไป แล้วก็กดน้ำหนักลงไปปุ๊บมันก็จะล็อกลงไปนะฮะอย่างนี้นะครับผมเนี่ยล็อกลงไปเลยนะฮะก็จะเป็นพอดีอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย story ของมันคือรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อคนพิการนะฮะที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองในการใส่รองเท้าได้ ไม่สามารถก้มลงไปเอานิ้วสอดรองเท้าหรือจับรองเท้าได้เนี่ยอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น hand free mode นะครับก็คือไม่ต้องใช้มือเลยแค่เอาขาดันนะฮะคือบางคนที่มีปัญหาจริงๆ เช่นแบบก้มไม่ได้เอยหรือก้มแล้วเวียนหัวเงี้ยฮะวิธีแก้ก็คือใช้รองเท้าคู่นี้ออกมานะครับผมดูว่าสามารถใส่ง่ายก็คือหักมาประมาณนี้เลยนะครับผมขาออกมาอะไรเงี้ยก็ผมว่า work มากนะฮะ แล้วก็มียางรัดด้านข้างนี้ นะครับ คือยางรัดเพื่อให้มันอยู่ใน มีการสปริงตัวกลับนะฮะ แล้วก็พื้นเนี่ยนุ่มมากนะครับ คือความนุ่มเนี่ยเท่าที่ลองใส่มาเนี่ย มันเป็นความนุ่มระดับ Ultra Boost หรือ เอ็น เอ็ม ดี นะครับประมาณนั้น ผมว่ามันได้ความนุ่มของ เอ็น เอ็ม ดี มากกว่า แต่เวลาเดินอ่ะมันจะเด้งๆเหมือน Ultra Boost นะฮะ หรือจริงๆแล้วมันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะสองอย่างนี้ ก็ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเบาแล้วก็ใส่สบายเป็นผ้านะครับเป็น fabric แบบยืดได้นะฮะเนี่ยยืดได้ ก็คือทำให้เราใส่ เข้าไปเลยแล้วก็ พอดี เดินแรกๆก็รู้สึกแปลกๆนิดนึง เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะแบบ เหมือนมันขยับได้อะเพราะว่ามันมันต้องมีการส่งมันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นดีไซน์หรือเปล่า คือแรก ๆที่เดินก็รู้สึกแบบ เหมือนจะหลุดเหมือนจะอย่างเงี้ย แต่พอใส่ไปเรื่อยๆ ใส่สัก ครึ่งวันเนี่ยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็โอเคนะ work ดีนะครับ แล้วก็ถอดง่าย ด้วยแล้วก็ใส่ง่ายนะครับผมก็ถือว่า work มากนะครับผม เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ ก็ลองไปดูที่เว็บ nike dot com นะครับ หรือลองไปดูที่ ช็อป Nike ที่ไอคอนสยามไม่ก็เซ็นทรัลเวิลด์มั้ง ไม่รู้ว่ามีขายอยู่หรือเปล่านะครับผม คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ชอบส่วนตัวรอมานานอยากได้ เลยแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย